ครับสวัสดีครับพบกับนาวันช่องสวนตาผิน&ครอบครัวนะครับ ครับสำหรับวันนี้ นาวันก็ มีต้นพยอมนะครับ เพื่อนำเสนอมีสายเขียวนะครับ ครับนี่คือ ต้นพยอมนะครับซึ่งกำลังจะออกดอกนะครับ มีสีเหลืองนวลนะครับ ครับสำหรับต้นพยอมซึ่งกำลังออกดอกบริเวณนี้นะครับ มีอยู่2ต้นนะครับ ซึ่งอยู่กันคนละขวาของถนนนะครับ ครับนี่คือต้นที่หนึ่งนะครับ มองโดยสายตานะครับก็สูงประมาณ30 เมตร ถ้าจะโอบที่โคนต้นก็คงโอบไม่มิดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งของถนน ก็มีต้นพยอมอีกต้นหนึ่งเช่นกันครับ ต้นนี้ก็โตกว่า ต้นที่ นาวันกล่าวถึง ครั้งแรกนะครับครับสำหรับต้นที่สองนี้ นาวันคิดว่า เส้นรอบวงก็คงจะ200เส้นน่าจะได้นะครับ ซึ่งจากการสังเกตทั้งสองต้นนะครับ ต้นที่โตกว่านะครับก็คงจะเป็นต้นแม่นะครับ ซึ่งตอนเด็กๆนะครับนาวันก็เห็นอยู่แล้วนะครับ อายุก็ คงจะสัก 70-80 ปีน่าจะได้นะครับ เพราะตอนนี้นาวันก็53 ปีแล้วนะครับ ครับต้นพยอมก็เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ที่นำมาก่อสร้างอาคารบ้านเรือน ได้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ปัจจุบันก็นิยมนำมาทำไม้ล้อมนะครับพอดอกเนี่ยจะหอมครับ เวลาช่วงออกดอกนะครับจะผลัดใบหมดนะครับแล้วก็มีการออกดอกนะครับ ครับนี่ก็คือ ดอกพยอมนะครับที่กำลังจะออกนะครับ ครับท่านใดที่ชอบ ไม้ที่มีดอกหอมนะครับ ก็แนะนำให้หาต้นพยอมนะครับ มาปลูกไว้ติดแปลงนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องสวนตาผิน&ครอบครัวด้วยครับสวัสดีครับผม
กดไลค์และต้องกดแชร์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 
คุณได้แน่ๆ
คุณได้แน่ ต้นไม้ที่สวนตาผิน